สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่ 26 กันยายน 2564 คริสตศักราช 2021 ครับ เวลาตอนนี้ก็ 07:20 นาทีนะครับ หลังจากฉีดวัคซีนนะครับ บูสต์เข็มที่ 3 แอสตราเซเนกา 2 เข็มแรก ฉีดซิโนแวคนะครับ ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมานะครับ หลังจากฉีดแอสตราเซเนกาเข็มที่ 3 บูสต์มานะครับ ผ่านมา 2 วันก็จะมาออกกำลังกายนะครับ ทีนี้ครับ หลังจากที่ฉีดมาก็ออกกำลังกายเบาๆ โดยที่ไม่ได้เล่นลูกกลิ้งนะครับ ไม่กล้าเล่นนะครับ เพราะว่ามันจะ อาการข้างเคียงของผมก็คือ มีปวดแขน มีไข้อ่อนๆนะครับ มีไข้อ่อนๆนะครับ ก็ทานยาพารา ก็ออกกำลังกายแบบเบาๆ แกว่งแขน แกว่งขานะครับ วิ่งเบาๆ เดินรอบห้องอะไรอย่างนี้ครับ เบาๆ แต่วันนี้จะมาเล่นลูกกลิ้ง จะมาออกกำลังกายแบบหนักๆนะครับ ดูนะครับ ท่านใดที่ ฉีดแล้วมีอาการอย่างไรบ้าง มีผลข้างเคียงอย่างไรบ้าง ก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับ เข็มที่ 3 นะครับ เข็มที่ 3 แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ ฉีดตัวแอสตราเซเนกา โดยตรงเลยก็ฉีดแค่ 2 เข็มครบ 2 โดสหรือยัง แล้วก็ ฉีดตัวอื่นจะเป็นชิโนฟาร์มหรือว่าไฟเซอร์ก็แล้วแต่นะครับ มาเล่าสู่กันฟังครับว่ามีอาการอย่างไรบ้างอ่ะวันนี้มาออกกำลังกายกันครับ เริ่มครับ ท่ายืนนะครับ ทำเท่าที่เราเหนื่อย ทำเท่าที่เราทำได้ ทำเท่าที่เราทำไหว ขอให้เราทำอย่างสม่ำเสมอ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สุขภาพของเราจะดีแน่นอนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ